ดูอะไรอะ
อืม
ดูอะไร
ดูรายการทำไมไทยแลนด์อ่ะเขาถ่ายที่หมู่บ้านของมอญที่บางกะดีเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
เฮ้ยชุมชนมอญมีอยู่กรุงเทพด้วยเหรอไม่ใช่มีที่ปทุมที่เดียวเหรอ
อ้าวก็มีที่เกาะเกร็ดไง
พระประแดงด้วยมีหลายที่ แล้วภาษามีไหม
มีดิมีชนชาติก็ต้องมีภาษาดิ
เพราะว่ามันน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าภาษามอญไม่ค่อยมีคนพูดแล้วอะ
เออ เราไม่เคยได้ยินกันเลยเนาะ
อืม
แต่ที่หมู่บ้านมอญก็น่าจะมีนะเพราะว่าเขาน่าจะแบบอนุรักษ์บ้างอะไรบ้างเงี้ย
งั้นเราไปบางกะดีกันไหม ถ้าเราไปเราจะได้รู้ไงว่าทำไมคนเราถึงไม่พูดภาษามอญแล้วไง
เออเฮ้ยแต่
ไปเรียนรู้ภาษาด้วย
เออก็ได้อยู่ไปแล้วมันไม่ได้มีแค่ภาษาไงมันมีพิพิธภัณฑ์ น่าสนใจอยู่ไปได้
น่าสนใจน่าสนใจ
ไปไปไป
ไป ไป เออ สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของมอญแล้วเราก็ได้แต่งตัวเป็นมอญกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะพาเชิญเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์มอญนะคะไปเลยค่ะ
เป็นพิธีการรำผีมอญนะคะ
อันนี้คือพิธีงานบวชของแบบชาวมอญนะคะ
คือ พิธีแต่งงานค่ะ อาหารที่สำคัญก็คือลอดช่องน้ำกะทิค่ะ
ตามจานค่ะอาหารที่สำคัญคือข้าวแช่ค่ะ ค่ะอยากให้พี่โอเล่าความเป็นมาของชุมชนมอญนะคะว่ามีความเป็นมายังไง
ครับชุมชนมอญที่นี่นะครับก็คือตั้งขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นการ ที่คนมอญเนี่ยไม่ใช่คนมอญที่อพยพมาจากเมืองมอญหรือจากรัฐมอญในประเทศพม่านะครับแต่เป็นชุมชนมอญที่แยกย้ายถิ่นฐานในการทำมาหากินนะครับอย่างเช่นมอญแถบคลองสุนัขหอนนะครับแถบสมุทรสาครมอญแถวพระประแดงหรือมอญแถบทางปทุมธานีนะครับก็คือในช่วงของรัชกาลที่ 4เนี่ยเป็นช่วงที่ต้องการจากและฟืนมากนะครับแต่คนมอญเนี่ยมีความรู้ในเรื่องจากและฟืนนะครับก็เลย รู้ว่าที่เนี่ยเป็นเขตป่าชายเลนนะครับก็เลยมาตัดจากตัดฟืนเพื่อค้าขายให้ชุมชนภายนอกก็เลยมีการตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ในสมัยของรัชกาลที่ 4 ตอนปลายนะครับส่วนในชุมชนนี้นะครับจะประกอบบ้านเรือนไปทั้งหมดเนี่ย 1,700 หลังคาเรือนซึ่งจะมีคลองสนามชัยเนี่ยกั้นกลางนะครับแล้วก็สองฝั่งเนี่ยก็คือมอญทั้งหมดนะครับซึ่ง มอญในนี้นะครับ จะมีวัดเป็นศูนย์รวมทางด้านจิตใจก็คือวัดบางกะดีนะครับแต่จริงๆแล้วคำว่ากระดีเนี่ยนะครับก็คือชื่อชุมชนที่มาจาก คำว่า ฟานบางกะดีนะครับแต่ทีนี้เมื่อก่อนนั้นเรามีกอไก่สระอะนะครับแต่ตอนนี้ทางเขตเขาเติมรอเรือให้ก็เลยกลายเป็นกระนะครับซึ่ง กะ ของความหมายของที่นี่ก็คือแปลว่าปลานั่นเองนะครับถ้าเราบอกว่ากะเนี่ยซึ่งเราจะรู้กันว่า คือปลานะครับก็คือความหมายของชุมชนก็คือเป็นที่ที่มีปลากระดีชุกชุมนั่นเองนะครับก็เลยตั้งเป็นชุมชนวัดบางกะดีนะครับแต่มาตอนหลังมามีรอเรือก็เลยเป็นกระนะครับแล้วก็ ด้านหลังของชุมชนเนี่ยก็จะเป็นป่าจากป่าฟืนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของคนมอญในชุมชนนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมของที่เนี่ยยังรักษาไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับยังเคร่งครัดในเรื่องของพระพุทธศาสนาแล้วก็ยังพูดภาษามอญอยู่ประมาณ 80% ซึ่งพระที่วัดก็ยังสวดพระบาลี
พี่โอคิดยังไงคะถึงตั้งพิพิธภัณฑ์ชาวมอญขึ้นมาคะ
อ๋อการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์มอญของพี่นะครับก็คือเกิดจาก ตั้งสมัยพี่เรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ 4อันนั้นก็คือเป็นความคิดของผู้ใหญ่ในชุมชนนะครับว่าจะทำพิพิธภัณฑ์มอญขึ้นมาที่วัดแต่จนกระทั่งพี่จบป.6 พิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่เกิดนะครับแล้วก็ จนจบปวช นะครับแล้วก็ ถึงอายุเนี่ยครบบวชก็บวชอยู่ที่วัดบางกะดีนะครับช่วงที่บวชได้สัก8 เดือนเนี่ยเห็นรถเข้ามาจอดที่ลานวัดนะครับพอรถเข้ามาจอดที่ลานวัดเขาเจ้าของรถก็หายไปประมาณ3 ชั่วโมงได้คือ แล้วเขาก็ขนของเก่าในชุมชนออกไปก็คือเขามาคว้านซื้อของในชุมชนพอเราเห็นเราก็เกิดความเสียดายว่าของในชุมชนเราเนี่ยเริ่มมีคนมาคว้านซื้อ ก็เลยคุยกับท่านเจ้าอาวาสว่าจะทำพิพิธภัณฑ์ที่วัดซึ่งถ้าทำพี่ก็จะไม่สึกก็คือจะ ทำในตอนเป็นพระซึ่งทำที่วัดแต่เจ้าอาวาสบอกว่าเห็นดีด้วยแต่ไม่มีที่ให้ทำขอศาลาหลังใหญ่ชั้นบนเขาก็บอกว่าต้องเอาไว้เรียนนักธรรมพี่ก็เลยขอสึกมานะครับแล้วก็มาเริ่ม สะสมของเริ่มทำเริ่มก่อตั้ง แล้วก็ตั้งเป็นศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยตอนนี้พี่ก็ทำได้ปีนี้ก็เป็นปีที่19แล้วที่พี่สะสมของมา ทำมาตั้งแต่อายุ เบะ ครับ
ทำมานี่งบประมาณเอามาจากไหนคะ
อ๋อตรงนี้นะครับก็ทำมาด้วยเพราะว่าใจรักนะครับกลัวว่าของจากในชุมชนเนี่ยมันจะหมดไปนะครับก็เป็นงบประมาณจากตัวเองที่ทำงานได้ก็ค่อยๆทำไปนะครับได้มาก็ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งใช้งบประมาณของตัวเองนะครับซึ่งเราทำตรงนี้เราก็ไม่ได้หวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหรือว่า จะเก็บเงินนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ได้คิดว่าเราทำแล้วเราจะได้เงินนะครับแต่เราคิดว่าสิ่งที่เราได้มากที่สุดคือการอนุรักษ์เพื่อให้ลูกหลานเด็กๆที่วิ่งเล่นในชุมชนเราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องราวของรากเหง้าและชาติพันธุ์ของตัวเขาเองนะครับแต่ก็มีผลพลอยได้ที่มาเป็นกำไรที่มากกว่าเงินนะครับก็คืออย่างเหมือนพวกเราเนี่ย มาจากต่างถิ่นเป็นนักศึกษามาทำวิทยานิพนธ์ทำทีสิทธ์ทำรายงานเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยได้ เอาเรื่องราวของบรรพบุรุษเราได้มาเผยแพร่ให้ สังคมภายนอกได้รู้จัก ถึง ความคุณงามความดีและวัฒนธรรมดีๆของชนชาติมอญครับ
คือพวกหนูอยากจะทราบว่าไอ้ ว่ามอญเนี่ยมันพูดยากยากไหมคะ
อ๋อภาษามอญเหรอครับถ้าคนที่ไม่คุ้นเคยหรือ ไม่เคยมีพื้นฐานในเรื่องของภาษาเนี่ย ก็จะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่าภาษามอญเนี่ยมันเป็นภาษาท้องถิ่นหรือภาษาในกลุ่มของชาติพันธุ์ของมอญก็คือถ้าพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมอญเนี่ยเป็น กลุ่มที่มีภาษาวัฒนธรรมและมีตัวอักษรเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ ถามว่าพูดยากไหมแต่ถ้าเกิดคนที่จะมาศึกษาได้ง่ายซึ่งไม่ใช่คนมอญเนี่ย ที่กลุ่มที่จะได้เปรียบคือคนทางที่มาจากทางภาคอีสานเนี่ยก็ จะได้สำเนียงซึ่งใกล้เคียงกับคนมอญนะครับเพราะภาษามอญเนี่ยเป็นรากศัพท์ที่มาจากตระกูลมอญเขมรนะครับซึ่งพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้ประดิษฐ์ตัวอักษรไทยเนี่ยก็คือ ก็ได้ต้นแบบมาจากตระกูลมอญเขมรนะครับซึ่งภาษามอญเนี่ยจะมีตัวสระ นะครับอย่างกอไก่ขอไข่เนี่ยก็จะเท่ากันก็คือ35ตัวนะครับ แล้วก็ส่วน ตัวที่เป็น R R E E เนี่ยของมอญเนี่ยจะมีแค่12ตัวซึ่งของไทยจะมี33ตัวแต่ก็พยายามก็ยังใช้ไม่หมดนะครับแล้วก็ส่วนภาษาท้องถิ่นที่เนี่ย ได้มีการเรียนรู้ระหว่างรุ่นสู่รุ่นนะครับก็คือพูดคุยกันเองสอนกันเองในบ้านจากในบ้านก็มาในสัง ครับส่วนอาหารที่ใช้ในวิถีชีวิตที่เราทานกันในวิถีชีวิตปกติเนี่ยก็คือแกงที่เราทานกันอยู่ประจำก็คืออย่างแกงกระเจี๊ยบอย่างเงี้ยนะครับซึ่งภาษามอญเราเรียกว่าฟากระเจี๊ยบ อย่างแกงพุทราอย่างเงี้ยก็เรียกว่าฟาอาโต นะครับแกงมะยมอย่างเงี้ย ฟามังลานอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอาหารที่เราทานกัน ในวิถีชีวิตประจำวัน
อย่างอาหารนะคะอย่างข้าวแช่อย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าอะไรอะคะ
อ๋ออย่างข้าวแช่นะครับเราเรียกว่าเปิงดาดหรือเปิงสังกรานก็ได้นะครับ
อืม
ซึ่งคนไทยก็มารู้กันในนามว่าข้าวแช่นะครับซึ่งเป็นอาหารที่ใช้ทานและก็ใช้ประกอบในประเพณีสงกรานต์เพราะว่าถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนมอญซึ่งทานแล้วเนี่ยจะคลายร้อนในร่างกายนั่นเองนะครับแต่พอพวกเรามารู้จักข้าวแช่ก็สมัยของเจ้าจอมบรรดาซ่อนกลิ่นนะครับก็คือเป็นเจ้าจอมของรัชกาลที่4นะครับเป็นมอญสมุทรสาครพอทำข้าวแช่ถวายรอสีรอสีโปรดก็เลยกลายเป็นอาหารในวังทำให้คนไทยทั่วๆไปได้รู้จักข้าวแช่
อย่า ยูอย่ารู้ว่ายิ้ม ยิ้มเนี่ย ยิ้มนี่ทางภาษามอญนี่เขา
อ๋อถ้าคำว่ายิ้มนะครับถ้าเป็นภาษามอญก็คืออีม
อี
อีม
ลองพูดพร้อมๆนะครับอีม
อี
ยิ้ม
อีม
อี
ยิ้ม
แล้วคำทักทายที่ใช้ในชีวิตประจำวันพูดว่าไงบ้างคะ
คำว่าสวัสดีหรือคำทักทายกันเนี่ยก็คือแมะเงอละอาว ลองพูด
แม่เงย
แมะเงอละอาว
แม่เงอละอาว
คำว่าแมะเงอเนี่ยแปล ว่ามงคลละอาวคือสร้อยให้มันเพราะนะครับ
อืม
ก็คือเวลาเราเจอกันเนี่ยเรายกมือไหว้กันแล้วเราบอกว่าแมะเงอละอาวก็คือเราให้สิ่งที่เป็นมงคลแก่กัน
ทราบว่าลำดับญาตินี้มีอะไรบ้างคะ
ถ้าลำดับญาตินะครับเราก็จะใช้ถือเป็น ตระกูลหรือนามสกุลนะครับอย่างสมมุตินามสกุลของพี่เนี่ยมอนดะเนี่ยอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนเนี่ยก็ถือว่าตระกูลเดียวกันหรือถ้าเรามาตามความเชื่อก็คือผีเดียวกันนะ
แล้วอย่างพ่ออย่างเงี้ยค่ะ อืมเรียกยังไงอะคะพ่อ
พ่อนี่ก็อาปา
อับลา
แต่ของมอญก็จะแบ่งอีกถ้าอย่างพี่เนี่ยยังไม่ได้บวชใช่ไหมครับยังไม่ได้บวชพระเนี่ยนะครับก็จะเรียกอาปาแต่ถ้าบวชแล้วเป็นพระเนี่ยเราต้องเรียกแม่
แม่
แม่
แล้วเวลาเราสึกมาเราก็ต้องใช้คำว่าแม่ตลอด
อ๋
อ๋อคือ
นะครับ
อ
ถ้าอย่างแม่ครับถ้าแม่นี่ก็เม
พอเราบวชแล้ว
แม่
ถ้าบวชแล้วก็ต้องเป็นเม
ไม่ <laughs> โอ้ย
อ๋อ
คือบวชกับไม่บวชนี่แยกกัน
ป้านาอาเนี่ย
ใช่ครับ
ชาวมอญเขาเรียกยังไงบ้างคะ
ถ้าลุงกับป้านะครับก็ อย่างลุงเนี่ยอนาย
อานาย
อานา
ถ้าเกิดป้าที่เป็นผู้หญิงก็อีนาย
อีนาย
อีนาย
อนายอี
อานายกับอี
นาย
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 ถ้าเกิดน้าอาก็อาเต
อาเต
อาเตกับอีเต
อีเต
โอ้เก่ง
อีเต
ครับ
อาเตะกับอีเตะ
ถ้าพี่กับน้องเนี่ยก็บอ บอนี่ก็คือพี่น้องนี่ก็คือผู้ชายน้องนี่คือว่าเต
เต
เตะ
แต่ถ้าเกิดเป็นพี่ผู้ชายเนี่ยจะเรียกว่ากาว
เก้า
สำหรับคำทักทายทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะเราจะพูดกันยังไงคะ
คำทักทายทั่วไปแล้วอย่างสมมุติเราเจอกันเนี่ยเราถามว่าไปไหนมาเนี่ยเราก็จะบอกว่าอาลอกเริง
อารอเกลือ
อ่ะลอง
อาลอกเริงนี่คือไปไหนมาถ้าเขาบอกว่า มาจากวัดอย่างเงี้ยเราบอกเรื่องนูเพ
เกลืองหนูแค่
เรื่องนูเพ
เกิน
เกลืองหนูเคลีย
เกิงหนูเพีย
ใช่ครับ
ไหมอ่ะ
สบายดีไหมมองไม่พา
มองไม่ค่ะ
มองไม่พาม งไม่มา
มองไม่พา
มองไม่พา
มองไหมค่ะ
พวกเราที่มาศึกษาในวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอฝากให้พวกเราทั้ง4คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายที่เราได้ใส่เนี่ย สิ่งนี้ถือว่าทั้งสวยงามนะครับแล้วก็ดูแลเรียบร้อยนะครับซึ่งดีกว่าไปใส่เกาะอกสายเดียวซึ่งพวกนี้ถ้ามาเข้าชุมชนเราเนี่ยชุมชนเราจะไม่ยอมรับนะครับซึ่งถ้าใครใส่เกาะอกสายเดียวเข้ามาในชุมชนเราเนี่ยชาวบ้านจะไม่คุยด้วยนะครับถ้าเกิดคิดจะมาศึกษาชาวบ้านก็จะไม่ให้ความรู้นะครับซึ่งต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สุภาพนะครับแล้วก็ ถือว่าพวกเราทั้ง4คนวันนี้ก็โชคดีที่ได้เข้ามาศึกษาจริงแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวของวัฒนธรรมแบบจริงๆแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องภาษาซึ่งพวกเราอาจจะไม่เคยได้ยินเลยหรืออาจจะเคยผ่านมาบ้างแต่ก็ไม่เคยพูดแต่วันนี้พวกเราก็ถือว่าได้มาศึกษาคำพูด เบื้องต้นแล้วก็ได้ลองพูด ภาษามอญเบื้องต้นได้อย่าง
นี่ก็คือการเสียสละของพี่โอนะคะที่ว่าทำเพื่อส่วนรวมให้คนรุ่นใหม่อ่ะได้ศึกษาของ
ถูกต้อง นะครับ
ชาติพันธุ์ของตัวเองอะค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะก็อยากให้พี่โออะฝากถึงวัยรุ่นปัจจุบันเนี้ยค่ะที่แบบให้เรื่องเกี่ยวกับพวกภาษาและวัฒนธรรมของมอญเนี้ยค่ะ
ครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิด ที่เราถามมาเนี่ยก็คือพี่ก็อยากจะฝากนะครับให้กับเยาวชนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนมอญคนจีนเพราะคำว่าสยามเนี่ยมันก็คือเป็นที่ที่รวบรวมชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยซึ่งมาอยู่ในประเทศเดียวกันและเราก็มีพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นกษัตริย์ แล้วก็เราก็นับถือคนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น พี่คิดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยพี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีงามที่บรรพบุรุษหรือว่าบรรพบุรุษของแต่ละชาติพันธุ์เนี่ยได้สร้างเอาไว้ให้พวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมาอนุรักษ์แต่เรื่องมอญนะครับเราต้องอนุรักษ์เรื่องราวของบรรพบุรุษและชาติพันธุ์ของเราเนี่ยให้ อยู่โยงไปกับคนรุ่นหลังไปนานๆเพราะว่าพี่เชื่อว่า คนโบราณเนี่ย เก่งนะครับเพราะว่าการที่ได้ทำประเพณีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าการจัดทำการทำบุญหรือว่างานบุญงานอะไรประเพณีต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีงาม แต่ทีนี้ว่าขึ้นอยู่กับพวกเราว่าเราจะเอาเรื่องราวที่บรรพบุรุษเนี่ยหรือคนโบราณเนี่ยที่ทำเอาไว้ให้พวกเราเนี่ย และเราเอามาคิดให้ใช้ให้ถูกต้องในวิถีชีวิตประจำวันแค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรม
ค่ะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณพี่โอป้าภูแล้วก็น้องเพชรด้วยนะคะที่เสียสละเวลามาให้
ที่ดี
ความรู้กับเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดมอญที่เราได้ใส่กันก็ไม่เคยใส่อะค่ะแล้วก็เออ
เป็นชุดที่เรียบร้อยนะ
ค่ะแล้วก็เป็น
เข้าวัดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ความรู้อะค่ะที่เกี่ยวกับภาษาหรือว่าวัฒนธรรมที่เราได้รู้วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบ
ไม่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่เงอละอาวเจ้ากาละ
แมงเงอละอาว เจ้ากาละ บ๊ายบาย เนี่ยที่เราไปชุมชนมอญ บ้านบางกะดีมาเราก็ได้เห็นวัฒนธรรมที่มีค่าของเขามากเลยอะโดยเฉพาะภาษาอะ แล้วก็อย่างน้อยนะเราก็ได้เห็นว่ามอญอะมี ถิ่นฐานเดิมอะอยู่ที่ แคว้นอัสสัมประเทศอินเดียแล้วต่อมาเขาก็ได้อพยพลงมาอยู่ที่พม่าตอนกลาง แล้วก็ เนื่องจากว่ามอญอะมีสงครามตลอดอะทำให้มอญบางส่วนอะอพยพไปอยู่ที่ประเทศไทยของเราอะ ส่วนภาษาของมอญนะจัดอยู่ในตระกูลออสโตรเอเชียติกหรือว่าอยู่ในกลุ่มของมอญเขมรคือปัจจุบันอะ มันเขาจะที่เขาใช้กันก็จะอยู่ในแถบอินโดจีนนะอย่างเช่นพวกเขมรแล้วก็ลาวทำให้แบบภาษาของมอญอะจะคล้ายกับเขมรแล้วก็ลาวแล้วก็คือ ภาษาเนี่ยก็จะแบบเป็นคำโดดอะแล้วก็ส่วนมากจะเป็นพยางค์หรือว่าสองพยางค์เนี้ยแล้วก็จะเป็น พูดแบบว่าเหมือนขึ้นจมูกอะเออเหมือนเป็นเสียงนาสิกอะเหมือนพวกอีสานพูดกันอะแบบที่พี่โอพูดอะว่าแบบว่า พวกอีสานอะจะได้เปรียบเวลาที่จะมาพูดภาษามอญอะ คำพวกมอญก็อย่างเช่นพวกกีมามอญก็จะแบบอิ่ม
อี
อืมอิ่มเหมือนแบบมันขึ้นจมูกอะเออแล้วก็มีแม่อะมันจะ อิ่ม อิ่มแบบ มันจะขึ้นจมูกอะเอออีกคำหนึ่งนะก็จะเป็นคำว่าสวัสดีอะสวัสดีก็จะ
แม
แมงเงืออาว
อืม
เออแมงเงืออาว
แมงกลาง
มันจะขึ้นจมูกอะแล้วก็คำว่า แมงแมะเหงือมันแปลว่ามงคลอาวอะก็คือเหมือนเขามาเติมให้มันเป็นมันเพราะขึ้นอะอืม
คำสร้อย
อืมเป็นคำสร้อยให้เพราะขึ้นอะ แล้วก็เหมือนแบบว่า พอเราสวัสดีอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ให้ความมงคลกับเขาอะเออเหมือนเราก็จะเห็นได้ชัดเลยอะว่าแบบว่าเหมือนพื้นฐานของคนมอญอะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอะตามแบบฉบับชาวพุทธเลย
ที่ได้ไปคุยกับพี่โอมาลองสังเกตสิ คนมอญส่วนใหญ่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด จึงได้สะท้อนถึงวัฒนธรรมทางภาษาให้เราเห็น เช่น คำเรียกขาน คือผู้ชายที่บวชเรียนจะเรียกพ่อว่า แม่ และผู้ชายที่ไม่ได้บวชเรียนจะเรียกพ่อว่าอาปา และผู้ชายที่บวชเรียนจะเรียกแม่ว่ามี ส่วนผู้ชายที่ไม่ได้บวชเรียนจะเรียกแม่ว่าแม่ และที่เห็นอีกตัวหนึ่งคือคำที่เรียกน้ากับอา ถ้าเป็นภาษาเรา เราก็จะเรียกน้องของแม่ว่าน้า แล้วน้องของพ่อเรียกว่าอา แต่ส่วนภาษามอญไม่ได้มีการแบ่งแยกอย่างชัดเจน จะเขียนเป็นคำเดียวเลยว่าเตะ ส่วนคำว่าลุงกับป้าใช้คำว่านาย เพียงแต่ว่ามีการแยกระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ใช้คำว่าอากับอีเป็นตัวแยกค่ะ
นี่ก็ยังมีอาหารของชาวมอญที่น่าประทับใจอีกก็คือข้าวแช่ลอดช่อง ข้าวแช่เป็นอาหารดั้งเดิมของชาวมอญถือได้ว่าสะท้อนวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อของชาวมอญที่น่าสนใจ โดยถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ แบบอย่างได้มาจากอินเดีย พร้อมกับการยอมรับพระพุทธศาสนา ชาวมอญจึงทำข้าวแช่ไปถวายพระที่วัด ชาวมอญจึงเรียกข้าวแช่ว่าเปิงไดแปลว่าข้าวน้ำ การกินข้าวแช่เป็นภูมิปัญญาของชาวมอญในช่วงฤดูร้อนจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดลง ผ่อนคลายและสดชื่น ส่วนลอดช่องนะ ชาวมอญจะเรียกว่าลอดส่ง
ลอโซ่
Yes <laughs> ต่อมาจึงเกิดการแปลภาษา
อืม
เป็นลอดช่องของภาษาไทย ซึ่งเป็นคติความเชื่อและเคล็ดในงานแต่งงานเพราะตัวขนมมีเส้นยาวๆ จะทำไปด้วยแป้งกะทิน้ำตาล
อืม
<laughs> จะเป็นความเชื่อในความเรื่องความรักอาจจะได้เหมือนยาวเหมือนเส้นลอดช่อง
เออรู้ดีเนาะเรื่องแบบเนี้ย
อ้าวไม่ได้หรอกกำลังหวานตอนนี้
จ้า
<laughs>
เอออย่างที่พี่โอบอกว่าภาษามอญกับภาษาเขมรซึ่งเป็นภาษากลุ่มเดียวกัน ดังนั้นคำต่างๆนี่นะจึงมีคำมาจากคำเดียวกันได้เช่นคำว่าอีมแปลว่ายิ้ม
อืม
กลางแปลว่าหัวหัวเราะอะอะอะ เจะแปลว่ากิน
อ๋อ
นอกจากนี้นี่นะคำในภาษามอญยังมีลักษณะที่สะท้อนความอ่อนโยนในตัวของภาษาอีก เช่น การไหว้วานก็จะมีคำว่าโกนกูน
อืม
มานำหน้าทุกทุกคำ ส่วนคำว่าขอบคุณนี่ก็จะใช้คำว่าตานกูน
ความใกล้ชิดของชาวมอญกับชาวไทยอะทำให้เกิดการพัฒนาในการสร้างคำใหม่ๆขึ้นมาเป็นการผสมระหว่างภาษามอญกับภาษาไทยแล้วอย่างคำพวกเนี้ยใครจะรู้แล้วว่าเป็นคำภาษามอญเช่นมะ
อืม
เมยพายปะเคนเงี้ยรู้ไหม
เออเออเคยได้ยินนะแต่ไม่รู้เลยอะ
เออไม่รู้เลยเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเป็นมอญแต่ก็เคยได้ยินไง
เออ ตอนไปทำบุญอะ
แสดงว่าเขาก็ต้องแบบเหมือนเอาผสมแบบนี้
ตอนไปทำบุญอะประเคนพระอะ
เออ
รู้ป่ะว่าภาษามอญเออ
ไม่รู้ ก็เคยได้ยินแต่ก็ไม่รู้ไง
มอญเป็นกลุ่มเชื้อชาติที่มีความรุ่งเรืองมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีวัฒนธรรมเด่นในด้านพิธีกรรม โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา ซึ่งแสดงออกมาในรูปของประเพณีกรรม ไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์ งานบวช และที่สำคัญมอญมีอารยธรรมและภาษาเป็นของตนเองมาตั้งแต่โบราณ เมื่อเข้าสู่ไทยซึ่งมีการผสมผสานทางวัฒนธรรม สิ่งที่สังเกตได้มากที่สุดก็คือการยืมคำมาใช้ในภาษาไทยนั่นเอง แต่เนื่องจากเด็กและเยาวชนมอญไม่เห็นความสำคัญของภาษาและวัฒนธรรมของตนเอง ทำให้สิ่งเหล่านี้เริ่มสูญหายไปจากสังคมไทย การที่เราจะอนุรักษ์ฟื้นฟูควรเริ่มจากภาษาก่อน เพราะภาษาเป็นเครื่องมือในการอนุรักษ์และฟื้นฟูประเพณี วัฒนธรรม และจริยธรรม